สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนสำคัญสำหรับพนักงานทุกคนกับหัวข้อนโยบาย และขั้นตอนการรับงานและรับเงินขององค์กร บทเรียนนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องเพื่อความโปร่งใส และลดความเสี่ยงในการดำเนินงาน ขั้นตอนการรับงาน หรือรับเงินมีดังนี้ค่ะ 1. การรับงานหรือรับเงินสำหรับ Starfish Service ทุกประเภท จะต้องเป็นรายการที่อยู่ในตารางราคากลาง Standard Selling Price List หรือรายการเทียบเท่า มิฉะนั้นจะต้องส่งข้อมูลต้นทุนจำนวนชั่วโมงการทำงานข้อมูลลูกค้า และราคาตลาดให้ทีมบัญชี เพื่อคำนวณราคาขาย และส่งข้อมูลกลับให้ทีมงานดำเนินการส่งขออนุมัติจากผู้บริหารผ่านระบบ Monday 2. กรณีโรงเรียนหรือลูกค้าต้องการขอความอนุเคราะห์ หรือขอส่วนลด จะต้องทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ เพื่อให้ทีมงานส่งเรื่องถึงผู้บริหารผ่านระบบ Monday เพื่อพิจารณาและอนุมัติ 3. ทุกครั้งที่มีการรับเงินต้องนำส่งเงินให้ทีมบัญชีออกใบเสร็จรับเงิน และลงบัญชีรายได้ทันทีค่ะ แผนผังขั้นตอนการรับงาน หรือรับเงินสำหรับ Starfish Service ทุกประเภท การรับเงินบริจาคจากการจัดงาน หรือจากการรับงานเป็นวิทยากร Speaker ของเจ้าหน้าที่ทุกท่านจะต้องส่งเรื่องแจ้งผู้บริหารเพื่อรับทราบผ่านระบบ Monday 2. การรับเงินบริจาคจากการจัดงาน หรือจากการรับงานเป็นวิทยากรของเจ้าหน้าที่ที่มีรับเงินค่าตอบแทน ต้องนำส่งเงินให้ทีมบัญชีลงรายได้เงิน บริจาคเข้ามูลนิธิ และนำฝากธนาคารกรุงเทพบัญชีเลขที่ 458070358 7 ที่ใช้สำหรับการรับเงิน บริจาคพร้อมทั้งต้องนำส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการลงบัญชี และชนกับยอดเงินได้ 3. ข้อยกเว้นเฉพาะกรณีที่ต้นสังกัดหรือหน่วยงานหรือลูกค้ามีความประสงค์จะมอบเงินให้กับโรงเรียนเท่านั้น จึงจะสามารถนำส่งเงินให้ทีมบัญชีลงรายได้เงินบริจาคเข้าโรงเรียน และนำฝากธนาคารกรุงไทยบัญชีเลขที่ 87600042990 ที่ใช้สำหรับการรับเงินบริจาคของโรงเรียน 4. การรับเงินบริจาคทุกกรณีถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำเรื่องแจ้งผู้บริหาร และไม่ได้นำเงินส่งทีมบัญชี พร้อมเอกสารประกอบการรับเงินทางองค์กร จะไม่รับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้น และถือว่าเจ้าหน้าที่กระทำผิดกฎระเบียบขององค์กรค่ะ แผนผังขั้นตอนการรับเงิน บริจาคจากการจัดงาน หรือจากการรับงานเป็นวิทยากร